อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตี ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูรู้ทันดวงนะครับคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์นะครับประจำวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 มีนาถึง 15 เมษายนหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีมีนนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้หากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างฉะนั้นในเมื่อคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้ส่งท้ายปี 2563 อยากจะรู้ว่าจะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างไปติดตามในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีมีนนะครับตำแหน่งดาวประจำตัวของคุณก็คือตำแหน่งของดาวพฤหัสแต่ตอนนี้ตำแหน่งดาวพฤหัสโคจรตกในเรือนของโชคลาภและความสำเร็จฉะนั้นโอกาสที่คุณจะมีโชคลาภและความสำเร็จในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมีโอกาสเป็นไปได้อันดับแรกก็คือในเรื่องของการเสี่ยงโชคนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนเฝ้ารอและถ้าคุณเสี่ยงโชคเชื่อเหลือเกินว่าโอกาสที่คุณจะได้โชคได้ลาภถูกหวยจะมากจะน้อยแล้วแต่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับเพราะตำแหน่งที่คุณอยู่ในเรื่องของโชคลาภคือตำแหน่งของมังกรแล้วมังกรเนี่ยตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนคือดาวเสาร์ฉะนั้นดาวเสาร์มีตำแหน่งอยู่ในเรือนชะตาของตนเองแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีซึ่งแปลว่าตำแหน่งที่สูงส่งในบรรดา ดวงดาวทั้งหลายแหล่นะครับฉะนั้นโอกาสที่ชาวลัคนาราศีมีนจะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงมีความเป็นไปได้นะครับปัจจัยที่2ที่ทำให้ชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสที่จะได้เงิน ได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนั่นก็คือการขายทรัพย์สินนั่นเองบางคนมีที่หลายแปลงมีตึกหลายตึกมีบ้านหลายบ้านอยากจะขายเพื่อเอาเงินมาต่อยอดหรือมาทำธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ มีความเป็นไปได้ว่าถ้าคุณอยากจะขายในช่วงนี้มีโอกาสที่คุณจะขายได้ด้วยเช่นกันนะครับอาจจะขายได้ในราคาที่ กลางๆไม่ขาดทุนหรือว่าไม่ได้กำไรเยอะแยะมากเกินไปก็ลองขายดูนะครับเพราะว่าในชั่วโมงนี้เศรษฐกิจบ้านเมืองของเราประมาณนี้ จะขายได้ในราคาดีก็คงจะไม่ใช่แต่ถ้าจะเอาเงินจากการขายมาหมุนมาบริหารต่อยอดในสิ่งต่างๆผมว่ามีโอกาสอันดีที่คุณจะมีโอกาสที่จะขายแล้วได้เงินหรือได้ทรัพย์ก้อนใหญ่เข้ามานะครับปัจจัยที่3ที่ตำแหน่งดาวโชคลาภของคุณตกในเรือนชะตานี้มันหมายถึงในเรื่องของงานนะครับหากคุณทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนตอนนี้ตำแหน่งงานของคุณมาเป็นลาภแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของคุณโอกาสที่คุณทำงานแล้วมันมีผลลัพธ์หรือผลตอบแทนที่ดีบางคนทำงานประจำอาจจะต้องทำโอทำล่วงเวลาหรืออาจจะทำงานประจำไม่ได้ทำโอนะครับแต่ไปทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมการขายนะครับมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์เข้ามาอย่างต่อเนื่องในแต่ละวันซึ่งก็ถือว่าเป็นผลดีสำหรับคนที่ทำงานประจำกินเงินเดือนอยากจะหารายได้พิเศษชั่วโมงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เงินจากทุกทิศทุกทางที่คุณอยากจะทำอยากจะลงแรงกับมันก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนด้วยเช่นกันนะครับส่วนอีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือไม่ก็ทำอาชีพอิสระซึ่งแปลว่าตอนนี้โชคลาภมันมาตกในเรื่องของงานตอนนี้งานประเดประดังเข้ามาเลยไม่ว่าจะเป็นงานของลูกค้าเก่านะครับแล้วก็ลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าก็กลับมารีพีทมาใช้บริการของคุณอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมลูกค้าใหม่ก็เข้ามามี ยอดมี target มียอดสั่งซื้อมาหาคุณต่อเนื่องด้วยเช่นกันก็ถือว่าเป็นข่าวดีเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณซึ่งชั่วโมงนี้ตำแหน่งของคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่มีโอกาสที่ทำแล้วประสบความสำเร็จหรือทำแล้วได้ในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะครับเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของการเงินดูบ้างการงานเราพูดไปแล้วพอมาวิเคราะห์ในเรื่องของการเงินตำแหน่งของดาวอังคารนะครับก็มาอยู่ในลัคนาราศีมีนของคุณนั่นแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาในช่วงนี้ค่อนข้างชัวร์และก็แน่นอนเลยทีเดียวถือว่า ทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้หยิบจับทำอะไรทุกเรื่องราวเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินมาแล้ว อาจจะได้มาในหลายๆช่องทางด้วยนะครับก็ถือว่าการเงินของคุณตอนนี้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวฉะนั้นหากจะมีรายจ่ายที่เราจะต้องจ่ายไปแต่ก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับเพราะว่ามันก็จะมีรายได้ cover กับรายจ่ายของคุณอย่างแน่นอนก็ถือว่าชั่วโมงนี้ทำอะไรก็แล้วแต่ค่อนข้างจะดีหรือลงตัวเลยทีเดียวนะครับส่วนในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างผมโฟกัสไว้ที่คนอยู่2กลุ่มกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของคนที่ ทำงานประจำหรือโทษทีคนที่มี ครอบครัวแต่งงานนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันมาหลายปีดีดักแล้วตอนนี้ตำแหน่งดาวความรักของคุณโอเคเลยถือว่ามาอยู่ในเรือนชะตาที่ดีสำหรับตัวของคุณบางครั้งอาจจะต้องเข้ามา ช่วยเหลือในกิจการในธุรกิจในขั้นตอนในเนื้องานต่างๆของคุณไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่ก็มีโอกาสที่คู่ชีวิตของคุณหรือแฟนคุณจะต้องยื่นมือยื่นไม้เข้ามาช่วยเหลือซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าความสัมพันธ์ถ้าคุยกันเข้าใจคุยกันรู้เรื่องการช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันมันก็เป็นในทิศทางที่ดีหรือก็เป็นเรื่องบวกสำหรับตัวของคุณความสัมพันธ์ความกระชับความแน่นแฟ้นมันก็จะมีมากขึ้นถือว่าในชั่วโมงนี้คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วความรักของคุณไปได้สวยยังลงตัวยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติอยู่นะครับส่วนอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้ผมมั่นใจว่าคนที่คุณโฟกัสหรือหมายปองตอนนี้จะเดินหน้ามา พัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตของคุณเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวหรืออาจจะคบกันมาในระดับหนึ่งแล้วมี ความคิดที่อยากจะทำอะไรร่วมกันเช่นทำธุรกิจลงทุนลงหุ้นร่วมกันเพื่อจะเปิดธุรกิจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้หรืออาจจะซื้อบ้านร่วมกันใช่ก็คือหาที่อยู่อาศัยเป็นที่พึงพอใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายก็อาจจะตกลงกู้ร่วมนะครับก็สามารถที่จะทำได้หรือจะซื้อรถซื้อลาก็สามารถที่จะเป็น backup คือ ค้ำประกันได้คนหนึ่งซื้อคนหนึ่งค้ำอันนี้ถือว่าเป็นการทำอะไรที่มันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับแล้วก็ทำร่วมกันถือว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณและคู่ชีวิตของคุณเนี่ยกำลังเดินหน้าไปได้ดีหรือเดินหน้าไปได้สวยเลยทีเดียวปัญหาเรื่องของการขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งความไม่กินเส้นกันอันนี้หมดไปถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวนะครับส่วนที่เรื่อง จะกังวลใจมีอะไรบ้างถ้าเป็นตัวคุณผมไม่ห่วงแต่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้เพราะว่ามันมีอะไรที่มันเป็นเรื่องดีๆเข้ามาจนทำให้คุณอาจจะต้อง ทำงานทุกวันโดยที่ไม่มีวันหยุดแต่ก็ถือว่าเป็นช่วง น้ำขึ้นรีบตักแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวคุณแต่ถ้าเป็นเรื่องความกังวลใจน่าจะเป็นเรื่องของคนรอบข้างเสียมากกว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องหรือว่าเป็นญาติตอนนี้ตำแหน่งดาวราหูจากเรือนวินาศไปตกในเรื่องของสหัชชะซึ่งก็แปลว่า ปัญหาของคนรอบข้างนั่นเองคนรอบข้างของคุณหลายๆส่วนอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค ทำให้มีปัญหาทำให้ความเครียดหรือความกังวลใจมันมีเข้ามาหรือญาติพี่น้องคนใกล้ชิดอาจจะเอาปัญหามาให้คุณต้องช่วยเหลือต้องแก้ไขหรือว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับเพื่อนคุณหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานอาจจะเข้าใจผิดกันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์โดยทั่วๆไปนะครับปัญหามันก็จะมีแบบนี้อยู่ตลอดเวลามีทั้งคนรักมีทั้งคนชังแต่เราอย่าไปใส่ใจเพราะมันไม่ได้มีผลกระทบต่อตัวของเรามากมายเพราะปัญหานี้มันเป็นปัญหาเล็กๆเพราะว่าราหูตัวนี้มันได้ตำแหน่งเป็นนิจก็เลยดูว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเดี๋ยวหลับตาข้างหนึ่งหรือฟังหูไว้หูหรือมองข้ามผ่านไปผมมั่นใจว่าเรื่องราวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันก็เงียบหายนะครับก็คงไม่มีอะไรที่มากระทบต่อตัวของคุณฉะนั้นก็คงไม่น่ามีอะไรที่ซีเรียสในช่วงสิ้นปีนี้ฉะนั้นหากคุณสนใจที่อยากจะตรวจดวงชะตาแบบละเอียดในปีหน้าก็สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับโทรมาที่หมายเลข 0957050163 ID Line ก็คือ HOROVIP_789 นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้หากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ